สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับ100 บาทนะครับแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะครับก็ใครที่สนใจนะครับในส่วนของการหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนั้นทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการสมัครแอปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดในส่วนของบิลการชำระเงินที่ผมได้รับการชำระเงินวันนี้กันเลยนะครับ และนี่นะครับผมนะก็คือเป็นบิลนะครับที่ผมได้รับการชำระเงินนะครับอยู่ที่100 บาทด้วยกันนะครับในส่วนนี้นะครับเมื่อวันที่ 25 นะครับ 2021 นะเดือน 2 นั่นเองนะเวลา 16:50 นาทีนะครับก็เงินเข้ามา 100 บาทนะครับผมนะซึ่งแอปนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำเงินได้จริงเล่นได้ทั้ง iOS นะครับแล้วก็ Android ลืมไปนะเล่นได้แค่ Android ทุกคนตอนนี้ iOS มันปรับปรุงอยู่นะครับโอเคนะครับก็ให้เพื่อนๆนั้นทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาเด้งในส่วนของ Android นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับในส่วนของการหาเงินด้วยการอ่านข่าวแล้วก็ดูวิดีโอนะครับที่มีชื่อว่าแอป BuzzBeck นะครับแอปนี้ก็ทำเงินนะครับให้กับผมก็ประมาณหลายพันแล้วนะครับผมนะแล้วก็สามารถที่จะทำเงินได้ต่อเนื่องเพราะว่าแอปนี้มันจ่ายเงินจริงนะแล้วก็แอปนี้นะครับเปิดมาประมาณ2ปีแล้วนะครับตรงนี้เนาะก็ถือว่าน่าเชื่อถืออยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีปัญหาในส่วนของการถอนเงินเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของคนที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับสามารถที่จะถอนเงินสูงสุดอยู่ที่170 กว่าบาทเลยนะครับก็แรกๆเลยหลังจากที่เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับเพื่อนๆก็มาที่นะครับเมนูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก่อนเลยนะ เมนูตรงนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆก็มากดตรงนี้นะครับให้มันเป็น1ทับ ให้มันเป็น2/3นะครับตรงนี้เนาะมันจะให้เพื่อนๆนั้นทำการใส่รหัสเชิญเพื่อนนั่นเองนะซึ่งเพื่อนๆนะครับผมนะก็สามารถใส่รหัสนี้ได้เลยนะครับก็คือรหัส B นะครับ02335506นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับแต้มอยู่ที่300แต้มนะครับเราก็นำแต้มที่เราได้รับมาจากการที่เราไปใส่รหัสเชิญเพื่อนเมื่อกี้ไปกด สะสมแล้วก็ถอนเงินได้นั่นเองนะถอนเงินขั้นต่ำจากแอปนี้อยู่ที่1บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันถอนเงินอยู่ที่1บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ทุกคนนะเห็นไหม1บาทเนาะสะสมแต้มครบ 3,000 แต้มนะเราก็สามารถถอนเงินได้ 1,000 บาทตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ 1,000 ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ 22 บาทด้วยกันนะครับณตรงนี้เนาะ ก็แอปนี้จ่ายเงินจริงนะครับ ในส่วนของที่ผมได้รับเงินมาเมื่อกี้ 100 บาทนะมาจากการที่ผมนั้นไปเล่นกิจกรรมอันนี้ทุกคนนะเชิญเพื่อนวันนี้รับเงินสดทันที 200 บาทนะครับ ผมก็ไปเล่นแอปนี้แล้วก็เล่นกิจกรรมนี้นะครับด้วยการไปแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้เนาะ ก็สะสมเงินตรงนี้ให้ครบ 100 บาทนะครับ เราก็สามารถที่จะกดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เงินก็จะเข้ามาภายในประมาณ ไม่เกิน 5 วันด้วยกันนะเงินก็จะเข้ามานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูนะ เปิดให้ดูเลยว่าผมได้ถอนไปหลายยอดมากเลยทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเป็นประวัติการถอนเงินนะ ผมก็ถอนไปเมื่อ 1 วันที่ผ่านมา เงินก็เข้ามาวันนี้ แล้วก็เมื่อ 5 วันที่ผ่านมา เมื่อ 7 วันที่ผ่านมาก็ได้รับอยู่ที่ 1,500 บาทเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ 8 วันที่ผ่านมา เมื่อ 12 วันที่ผ่านมานะครับ เมื่อ 15 วันที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อ 17 วันที่ผ่านมา เมื่อ 20 วันที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อ 23 วันที่ผ่านมา รวมแล้วนะครับผมภายในเดือนนี้ผมก็ทำเงินอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ บวกกับ 1,500 กับ 800 บาทนะครับ เราก็มาบวกกันเลยนะ ก็อันนี้ก็คือเป็น 13 นะครับ ก็เดือนนี้ผมก็ทำเงินไปแล้วอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ เข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับอันนี้คือจากการที่ผมเล่นแอปนี้แอปเดียวนะครับ ภายในแค่ 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าได้เงินเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ การที่เรานั้นไปเล่นแอปอื่นนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะผมนะอย่างที่ผมบอกว่าไปสมัครได้เลยนะ ก็พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะหาเงินผ่านช่องทางอื่นได้ด้วยนอกจากการที่เราไปเชิญเพื่อนก็คือ 1 ก็คือการอ่านข่าวนะครับ2ก็คือการที่เราไปหมุนสปิน 3 ก็คือการดูวิดีโอจากกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ แล้วก็4นะครับก็คือเป็นการที่เรานั่นมาเช็คอินตรงนี้นะครับแล้วก็5นะครับก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะอันนี้คือการเชิญเพื่อนคือเราจะได้รับรางวัลในส่วนอื่นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการที่เราจะหาเงินนะครับ ถ้าจะถอนเงินก็กดที่ถอนเงินไป แล้วก็เลือกว่าเราจะถอนเงินไปกี่บาทนะครับ ตรงนี้เนาะซึ่งของผมก็สามารถถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าของเพื่อนๆนั้นนะครับสามารถถอนเงินได้ประมาณ 70 บาท 80 บาท 90 บาท 100 กว่าบาทเลยนะครับ เท่าที่ผมไปดูมาเนาะของผมเป็น user เก่าก็คือเป็น ID เก่านะครับ มันก็เลยสามารถถอนเงินได้แค่นี้เองเนาะทุกคนลืมเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือมาที่เมนูบ้านตรงนี้ก่อน มันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งทุกคนที่ผมได้รับมาเมื่อกี้ 1,500 บาทนะ มาจากการที่ผมนั้นไปที่ตรงนี้ทุกคน Story นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ให้เรานั้นนะครับมาเลือกตรงนี้ทุกคน กดตรงนี้เลยนะ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปเลยปั้ง นะครับ นี่เลยทุกคนที่ผมได้รับมาเมื่อกี้ทุกคนนะ1,500 บาทนะอันนี้คือเป็นของผมนะ ผมอยู่อันดับหนึ่งทุกคนนะ ผมได้รับอันดับหนึ่งจากกิจกรรมของเขาเนาะเรามาติดตามนะครับในส่วนของ b บ s b e c นะ มันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นเนาะอันนี้ผมก็ได้รับมาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ เมื่อวันที่ 18 นะครับผมนะ 18 เดือนกุมภาพันธ์ 2021นะครับเวลา 19:04 นาทีเนาะจำนวนเงิน 1,500 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของเงินที่ผมได้รับมานอกจากแอป BuzzBeck นะครับว่าจะบอกว่าแอปนี้นะครับมันจ่ายเงินจริงนะ ก็ให้เรามาติดตาม BuzzBeck ด้วยนะอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เขาจัดมาเนาะผมก็ได้รับนะครับอยู่อันดับหนึ่งนะครับของเซิร์ฟนั่นเองนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อไปเลย ก็คือไม่มีแล้วแหละไม่มีไม่มีลืมไปทุกคนไม่มีเนาะ มีแค่ว่าถ้าเราจะดูวิดีโอก็คือให้เรามาดูตรงนี้ทุกคนนะ สามารถทำเงินได้เช่นกันนะครับ โอเคก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ยากนะครับ ก็เพื่อนๆนะทำได้ทุกคนเลยเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ